รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
สนับสนุนโดย สร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ฉันมีความสุข
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการสุขและสวยโดยบิมร้อยนะครับรายการที่จะนำเอาเรื่องราวงานวิจัยของคณะ Operation BIM นั้นมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมครับเราอยากให้ทุกท่านนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการรักษาระดับของภูมิคุ้มกันให้สมดุลนั้นก็จะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครับจะทำอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ36นะฮะแต่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นตั้งแต่34ย่าง35ค่ะ
เพราะอะไรยังไงฮะ
เพราะที่บ้านขายอาหารค่ะ แล้วจะยืนตั้งแต่ตี 3ถึงบ่ายสอง
ตีสามขึ้นมาเพื่อปรุงอาหาร
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเป็นแม่ครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เตรียมอาหารเพื่อที่จะขายอาหารไปจนถึง
บ่ายสองค่ะ
บ่ายสองสุขภาพไม่ดี
ค่ะ แย่มาก
แย่ขนาดไหนฮะ
แย่ขนาดเกือบเดินไม่ได้ อาการแรกคือเขาจะชาค่ะ ก็รู้สึกว่ายืนแล้วจะชาข้างซ้ายขาซ้ายชามาก จนมีอยู่วันหนึ่งรู้สึกเหมือนกระดูกเหมือนไม้หักค่ะ
ตรงไหนฮะ
ที่เข่าค่ะ แล้วก็ขยับตัวไม่ได้ ขยับตัวปวด ก็เลยไม่ไหวละ คุณหมอก็เอ็กซเรย์เลยค่ะว่าไม่มีหมอนรองกระดูก
ฮะ
ไม่มีหมอนรองกระดูกค่ะ คือว่ากระดูกไปชนกันแล้ว
ก็คือหมอต้องให้ทำยังไงฮะ
ก็ให้ยามทั่วไปอะค่ะมาทานพวกแคลเซียม
เสริม
เสริมค่ะ ก็ไม่ดีขึ้น รักษาอยู่ประมาณปีกว่าเหมือนกัน
ปีกว่าทนเจ็บอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
เช้าก็ต้องมาตื่นมันทำข้าวเตรียมอาหารขาย
ใช่ค่ะ ก็ต้องมีผ้ารัดเข่าตลอด
ก็คือใช้วิธีรัดเอาไว้
ใช่ค่ะ แล้วก็
ยังไม่มีหลักการวิธีการรักษาอย่างอื่น
ยังค่ะ ยังก็ทานยาหมอตลอด
อะไรถึงดลใจให้ว่าช่วยได้
ตอนเป็นข้อเข่านะคะใช่
เพราะน่าจะไปหาหลายวิธีนะ อ่ะแล้วทานเริ่มทานจากอะไร
เริ่มทานจากข้อเข่าค่ะ
อ่าฮะ
อาทิตย์แรกก็ไม่ปวดแล้วนะคะ ไม่ปวดเลย
โอ้ อันนี้
7-8 วันนี่เดินเหมือนคนปกติลืมไปเลยว่าตัวเองข้อเสื่อมอยู่
เห็นผลเลย
ค่ะเดินได้ปกติ
ตอนนี้ เดินได้มีก๊อบแก๊บ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ส้นสูงใส่ได้แต่ก่อนใส่ไม่ได้
ส้นสูงใส่ได้แล้วนะ ครูสมจิตเองมีปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
เข่าเสื่อมนี่ เริ่มต้นที่เรา เดินบันไดชั้นสูงนะคะ
ครับ
คือชั้น4นะคะปกติเราจะสอนหนังสือเนี่ยเราอยู่ห้องพักครูชั้นล่างนะคะ
อือฮึ
ถ้าเราเดินขึ้นไปชั้น4เนี่ยมันก็เดินบ่อย
โอ้โหขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงนี่วันหนึ่งประมาณ8เที่ยวอะค่ะ 4รอบนะคะที่ขึ้นลง
โอ้ เดินขึ้นลงอย่างนี้กี่ปีครับ
ก็ประมาณ6เดือนนะคะพอหลังจาก6เดือนไม่นานเนี่ยมันก็เริ่มอักเสบ ที่ข้อเข่าขวา ที่
มีอาการอะไรครับ
คือบวมค่ะ
อือฮึ
บวมแล้วก็ปวดงอขาเนี่ยมันก็จะปวดมากขึ้น
คือพับขาไม่ได้พับเข่าไม่ได้
ใช่ค่ะ คือตอนช่วงที่เป็นใหม่ๆเนี่ยจะทรมานมากนะคะ
แล้วบรรเทาด้วยยังไงฮะตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือทายาแล้วก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้ยาประมาณ1อาทิตย์แล้วก็ท่านก็บอกให้มาตรวจพบอีกครั้งหนึ่งก็ครั้งแรกนะคะก็เราก็สนใจงานวิจัยของท่านอาจารย์พิเชษฐ์อยู่แล้ว
ครับ
เราก็เลยไปเปิดอินเทอร์เน็ตดู YouTube บ้างค่ะเพราะว่าเราก็สนใจผลิตภัณฑ์งานวิจัยอยู่แล้วก็
อืมอืม ครับ
ซื้อทั้งชุดเลยค่ะซื้อยกชุด
อือฮึของคุณสมจิตใช้เวลาอยู่เท่าไหร่ครับถึงรู้สึกดีขึ้น
1สัปดาห์แรกนะคะไม่บวมแล้ว
อ๋อการบวมไม่มี
แล้วก็ ไม่มี
ไหว้พระ
ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ยก็นั่งเก้าอี้ค่ะเวลาวิปัสสนาก็นั่งเก้าอี้
โอ้โห บ่งบอกเลยนะฮะ
คือเรากราบไม่ได้แล้ว
เออแต่พอหลังจากได้
ได้กินผลงานของท่านอาจารย์พิเชษฐ์ในงานวิจัยในตัวนี้ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
จนกระทั่งเมื่อต้นปี58 นะคะก็กราบพระได้สวดมนต์ไหว้พระได้ตามปกติค่ะ
ครับ นั่งพับเพียบได้
ได้นานเลยค่ะ
ได้นานเลยโอ้ยอดเยี่ยมเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
บวมเหมือนเข่าช้างเลยค่ะ
บวมสองข้างข้างเดียวครับ
ค่ะ ข้างโทษนะคะข้างเดียวค่ะบวมออกมาหนาขนาดนี้เลยค่ะบวมขึ้นมาจนเราเดินไม่ได้เรียกว่าขางอมาอย่างนี้ไม่ได้เลยค่ะ
ขยับ พับไม่ได้เลย อ่า
เราก็เลยไปหาหมอหมอก็เจาะเอาน้ำออก
อืม
ค่ะแล้วก็อัดยาสีขาวๆเข้าไป ไม่ถึงปีค่ะเป็นอีก
ครับ อืม
เป็นจนกระทั่งเดินไม่ได้เพราะจากการที่พอนั่นท่านก็ให้ไปเอ็กซเรย์
อ๋อ
แล้วก็ผลกลับมาท่านก็บอกว่าเราข้อเข่าอักเสบ ถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดี
อืม
โอกาสที่เราจะถูกผ่าเข่าเป็นไปได้วันที่กลับมาทำงานเนี่ยก็ยังเดินไม่ค่อยถนัด เพื่อนๆเอารถเข็นมารับเราอะค่ะ
ครับ
ใจนี่หล่นตุ๊บเลยค่ะเป็นความรู้สึกที่เรารู้เลยว่าเราเคยเข็นรถไปหาผู้สูงอายุ
อืม
แล้วผู้สูงอายุบอกไม่ไม่ไม่ฉันไม่ต้องการก็คือเราเข้าใจเลยว่าเขารู้สึกว่า เขาเนี่ยจะต้องเป็นคนพิการอีกนะมันมีความรู้สึกว่าเสื่อมสมรรถภาพเลย
ไหมฮะ โอ้
โอ้โหไม่ได้ละต้องหาวิธีรักษาวิธีดูแลตัวเองก็ได้ศึกษาพอพบแล้วก็สั่งซื้อเวลาจะขึ้นบันไดต้องใช้ข้อศอกช่วยกับราวบันไดเพื่อพยุงไม่ให้ตรงนี้ปวดแต่หลังจากทานอาการปวดนั้นค่อยทุเลาอย่างมาก
อืม
อย่างมากๆเลยนะคะ
อืม
มีความรู้สึกเลย
ไม่ถือว่าไม่ปวดแล้ว
ถือว่าไม่ปวดแล้ว
โอ้เยี่ยมเลย2
ค่ะ
ปีมาแล้ว
ค่ะ 2 ปีมาแล้ว
ทุกวันนี้เดินได้คล่อง
ไม่เดินได้คล่องเฉยๆนะคะกระโดดจ้ำให้ดูยังได้เลย
ว้าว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 
คนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อม หรืออักเสบเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งรูมาตอยด์ก็ดีเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าในร่างกายมีเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร3ตัวเยอะเกินไป สาร3ตัวนี้ก็คือ TNF alpha interleukin 6แล้วก็ interleukin 17นะครับทั้ง3สารก็ไปทำลายมวลกระดูกแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบ นะฮะ เมื่อเป็นอย่างนี้ ถ้าหากเราจะแก้ไขเราคงต้องลดสาร3ตัวนี้ลงมา เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งที่เราพัฒนาขึ้นมาแล้วก็ไปทดสอบ ในโครงการร่วมระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และแอปโก้ แล้วก็พบว่า จากการที่ให้ผู้บริโภคใช้ 4 แคปซูลต่อวันเป็นเวลา 15 วัน เม็ดเลือดขาวของผู้ที่ ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา สามารถลดสาร 3 ตัวนี้ลงมาได้อย่างสวยงามเมื่อเปรียบเทียบกับ กลุ่มอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลหลอกนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้อาการ ข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับเราลองมาดูกราฟกัน สำหรับคนที่ใช้แคปซูลหลอกนะเมื่อเราวัดออกมาสาร 3 ตัวนี้มันก็ควรจะเป็นปกติอย่างที่เห็น แต่สำหรับคนที่ใช้แคปซูลของเราซึ่งแทนด้วยสีชมพูเข้มนี่นะครับ วันที่ 15นะฮะ ถ้าหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ควรจะหลั่งสารเท่าๆกัน แต่ปรากฏว่าหลังจากใช้อยู่ 15 วันมันก็จะมีการลด TNF alpha ลงมาจนเหลือประมาณ 7% นะครับแล้วก็ลด interleukin 6 ลงมาเหลือ 65% และ interleukin 17 เหลือครึ่งหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้อาการต่างๆของการเสื่อมของข้อเข่านะแล้วก็การทำลายมวลกระดูกก็ลดลงไปนะครับ อาการอักเสบก็หายนะครับก็ดีขึ้น ทีนี้คำถามก็คือว่า ทำไมคนที่ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆกำลังจะต้องผ่าเข่าแล้วไม่ต้องผ่าเข่าอีกเลยนะเป็นเวลาหลายปีแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เรากินแคปซูลของเรา เราได้กินสารซึ่งอยู่ในแคปซูลนะซึ่งประกอบไปด้วยสารสกัดจากมังคุด งาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง ซึ่งสารเหล่านี้มันมีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อน ซึ่งเสื่อมไปนะฮะทีนี้มันมีการสร้างขึ้นมาใหม่ มันก็ทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตามข้อต่างๆนะครับ เมื่อมีฟองน้ำเกิดขึ้นมาตรงนั้น เราก็ไม่เจ็บ อาการก็พัฒนาดีขึ้นมาเรื่อยๆ การสร้างมวลกระดูกอ่อนนี้ก็จะสร้างมวลกระดูกต่อไปเรื่อยๆครับ และนอกจากนี้ครับ มันยังจะทำให้อาการแพ้ภูมิตัวเองอื่นๆ อย่างเช่น SLE ผื่นคันตามผิวหนัง ไทรอยด์เป็นพิษ โรคสันนิบาต หรือแผลในปาก ตับแข็งและหอบหืดลดลงไป เพราะมันมาจากต้นเหตุเดียวกันนั่นเองนะครับ
ท่านอาจจะเกิดความสงสัยนะครับว่าทำได้อย่างไร ลองโทรศัพท์ไปสอบถามดูได้ครับที่